โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง V7x91 นะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมหูฟังไร้สายนะครับบลูทูธในคอม Windows 10 กับ Windows 11 นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอน Windows 10 นะ Windows 7 กับ Windows 8 ไม่ได้ครับ แต่ Windows 9 ไม่แน่ใจ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเดสก์ท็อปกันแล้วนะครับ ขั้นแรกผมจะมาสอนดูกันก่อนว่า Windows 10 ของคุณนะครับ มีบลูทูธไหมโอเค อย่างแรกนะครับ มาตรงนี้ กดคลิกขวาครับ กดตรง device ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นรูปบลูทูธครับ ถ้ามีแบบนี้แปลว่าคอมของคุณสามารถเชื่อมบลูทูธได้ แต่ว่าไม่มีแปลว่าคอมของคุณนะครับ ไม่สามารถเชื่อม Windows ได้นะ ไม่ใช่ดิ ไม่สามารถเชื่อมหูฟังได้นะครับ โอเค ถ้ามีแล้วก็ดีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะ โอเค เราไปเชื่อมกันเลยครับ กดอย่างแรกกดตรงที่เดิมครับ กดตรงฟันเฟืองครับ กดตรง device ครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ กดตรงบวกครับ แล้วก็กดตรงบลูทูธครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ระหว่างนี้ให้คุณเปิดอุปกรณ์ของคุณเลยนะครับ โอเค เปิดหูฟังของผมแล้วนะครับ รอจนกว่าจะมีชื่อขึ้นครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ชื่อขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งหูฟังผมมันเชื่อมไว้อยู่แล้วนะ ซึ่งความจริงอ่ะคุณเปิดตรงบลูทูธไอ้ตรงนี้แล้วใช่ไหมแบบที่ว่าไอ้รอเนี่ยนะ ถ้าคุณรอเสร็จปั๊บคุณกดคลิกเข้าไปปั๊บมันในหูฟังคุณมันก็จะบอกเองนะว่าเชื่อมต่อต้องมีชื่อคุณขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ โอเค คราวนี้คุณก็สามารถฟังเพลงเล่นเกมได้แล้วนะ กับหูฟังไร้สายของคุณนะครับ โอเค ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกกับหูฟังไร้สายของคุณนะครับ โอเค อย่าลืมกดใจกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย